ว้าว
มัน อื
ครับ
อนะ
เป็นสามบาท
นี่ไงหัวดำโอ้หัวดำหัวเขียวปื้อๆล่มมาแล้วจ้ะ ช่างมันเถอะ
เอาไหมลองตัดขา
ลองปิด
ครับ
มื่นกับมื่นเนาะ
ครับ
ฟังเสียง จงไว้มันใหญ่น้ำเหนือ เสียรถ
คือกระตามานำ ครับ คุณ
กำลังห่องูใหญ่แล้วก็ดอกใหญ่
แมนแมน ครับผม
มาพี่น้องสวัสดีค่ะมาแล้วก็มาลืมบึ้มบั้มจัดการไปเลยมือ
คุณสาวจะแล่มยางน้องนาไปไปไป
กับต้นตะลุย แล้วก็กอบสายลุยลุยกับอีหยังก่อ
อาจารย์หนุ่ม
สาวเปียวกับกอบสายลุยกับอัน
หนุ่ม เออหนุ่มอีสานบ้านเนาะ
หนุ่มอีสานบ้านเฮาเด้อจ้าไอ้สวงมันทางนี้ตัวไปเลยไปเลย
หนุ่มอีสาน
ตึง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 ย่างเร็วมันไปหยังจันแรม อู้มึงเนี่ยปลุกไว้เนาะ
เอา
บ่แม่น คนละหมอง ป้าดไอ้สวงพี่พี่ดอกนึง
คุณดอกดอกคุณงามมาทางคุณ ที่เปิดไป
เรียกมาตัวเปียวของเยวันก็นะ คนละหมอง
เอาเอา
กันแดมไปหยกหัว อู้ไอ้สวงเจ้าสี่เหยียบแล้วนั่นเด้อ ป้าด ขอเอาซ่ามันแซ่บให้ลูกสาวมากินดอกน้อยๆ ไปไอ้สวง เอาละ เอาไปให้มันใหญ่เนาะ
ไปนะไปเอาทางนาคุณบันมา ไปไปเบิ่งน้ำกัน
สวงปิดแน่ เต็มอยู่นี่แท้
ตักแต่ใส่หอดใส่ละสาวัน
เต็มอยู่นี่พุ่น
ตักแต่พี่เลยบ่แม่นบ่
ยาวพุ่นเลยไอ้สวงเห็นบ่
พี่เอาตักแต่พี่เลยเนาะ
เขาจะแนมอยู่ไหนวะ
พี่ เปิดเบิ่งกันนะ อ่า แม่นมันนี่เอาไล่ไปเลย
ป้าดอันนี้ดอกน้อยมันน้อยสวงเนาะ
ครับผมไปเบิ่งดอกไง
พุ่นแม่สวงพุ่น
พี่
มามามา
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนพี่
โอ้ย
พูดนะ
มันสิเหยียบ อากหลากเลยน้อยสวง
ขาวเต็มเลยเนาะแม่นครับ เลย
พี่ ผู้นั้นก็อุบอิบอุบอิบเสร็จก็แสดงว่าได้เฮ็ดเฮ็ดหยังบุ
แม่น
อู้ดอกไหม งามค่ะ ขามไปพุ่นแล้วจ้าเดี๋ยวจะตามไปจ้า
พี่มาเอานี่ก่อน
หัวเหยียบแม่นบ่
บ่
แม่นบ่ ก็ย่านอยู่เด้
เอาดอกงามแล้ว
อุ้ยอันนี้เป็นไรอ่ะ มา
พี่โอ้ย
เดี๋ยวก่อนด้วยจ้า
เปิดดีๆเด้อสาวเอ้ย พี่เลยเอาทั้งพี่เลยไป
ที่ไหนสวง
ครับ
อืมอันนี้ค่อยเปิดค่อยกำ พี่พี่พี่น้องฮอดพี่ วรรณภาจับลมหมดแล้วจ้ะ ช่างมันเถอะ
ปวดปวดนะเนาะลงตัดขา
เอ้ย
ลมมันช่วงใส่ปวกกินเนาะ
โอ๊ยมึงนะ
บางบางดอกกัน
ปวกกินไหมไปใส่ไปก่อนเลย
พี่เลยครับมาเอาพี่ก่อน
เดี๋ยวขอเอาพี่ก่อนโอ้ย
เปิดบางนี้เด้อนั่นใบตองอุญุอาญาเด้อ
อือ อือสุดจริงๆ
สาวัสดีเอ้ย
สุด สุดจ้ะสุดสุดสุด
เปิดนั่นดอกน้อยนั่นสองดอกจีมันนั่นแหละนั่นแหละ
ไหน อุ้ย ว่าเห็นแล้ว ไม่ต้องปิด อืมฝ่าห้อง แต่เก่ากันเห็นเห็ดนี่ ฝนตกแล้วเด้ ไปไรช่วง
ไปเทิงเลยไปเทิงเลย อ่า แสดงว่าจีมันที่ห้องมาเห็นกันนี้นี่เนาะ
ไอ้สวง จังสี่วะ จังสี่ไหม
เอา
พูดดิสวงเห็นอากลากวะ เอาใส่เก็บมา เบาสวงเหยียบตัวแท้นี่
บ่ละแต่โดนแล้วมันเป็นยัง
มันเนาะ
อืม
ไม่ยอมรับอะไรเลยนะเธอเนี่ย ตลอดเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยสวยไหมล่ะเธอเห็นอยู่ในนี้ไหม
อืม
เธอเห็นไหม
เอา
เนี่ยตรงนี้ก็มีเนี่ยเธอ้
โอ นอว่าแล้วเปิดไว้สักก้อนเห็นมั้ย
เออ
เลยมัน อืม
ไหน ดอกน้อยดันออกมาเยอะเลย หมดแล้วเหรอ
ไปย่างย่างดู ย่างมึงทั้งข้างน้ำ โอ
มาเร็ว
้ย
งามของงามเลย
ครับ เป็นสะอ่อนเห็ดเนาะ ซ่อนเห็ดดอกใหญ่ครับ
หมื่นกับหมื่นเนาะ
ครับ
ฟังเสียง โอ้ยงามค่ะพี่น้อง
ต่อเนื่องเลยนี่โอ้ย ทั้งหอมเนาะ
ข้างล่างนี้ เทนเทนเทนพี่น้องจ้า เทนเทนเทนป๊าดอีกตัวมึงเนี่ยเขามาพี่ งามค่ะ เนี่ย ดอกน้อยเนี่ยก็บ่เอาดอกมา เอาเนี่ย เป็นเม็ดเป็นเม็ดอยู่ในของเนาะ จงไว้มันใหญ่น้ำน่ะ พี่พ่อพี่สไลด์โค้งเลยจ้าพี่น้อง นะกำลังดันออกมากับมีสอง ดอกไม้ไม่เอาจ้ะพี่ รุ่นนี้บ้านบงหัวเพิ่น หัวดำโอ้หัวดำหัวเขียวปื้อๆ เลิศ
ว้าอืม บานนี้ครับคุณ โอ้ย
อืมอุ้ยคือแบบแง้วเนี่ยน้อยสวง
ครับ
คือแบบแง้วค่ะโอ้ยอืมตามจีน
ครับ
อุ้ยอุ้ยพี่สวงมันแตกขี้ดินขึ้นล่มแล้วอันนี้โอ้แสบติดกันจ้ะมีปกไว้ให้มันใหญ่เอ้ยงามค่ะอืมอุ้ยคือแบบแง้วเนี่ยน้อยสวง
ครับ
คือแบบแง้วค่ะโอ้ยอืม
อ๋อแดงจริงคืนอยู่
มันเป็นจีมันสิบ่บักใหญ่บอกเนี่ยพี่น้องมาเท่าบ่ได้สวงเนาะ
ครับ
มันพาสิเก็บมันไปเฮ็ดเสื้อเด้อพี่น้องอ่ะสั่งเขามาไปเฮ็ดใส่ถุงให้ใส่เสื้อคนที่ถามเขามาหลายพวกนี้
ลม
ลมแล้วนี่แล้วน่ะ
มันมีดอกเข้าเลยเนาะ
เอานี่ก่อนบ่ อืมมีกองเลย
เสื้อเหมาะขนาดเลยครับพี่
พวกนี้
นี่
ดอกซ้ำกระทะ
ฮะอันนี้สดอยู่
ใหญ่กว่ามือใหญ่กว่ามือข่อยเด้นี่อืมนี่หนึ่งได้อยู่เด้รุ่นนี้พอดีเฮ็ดเสื้อแล้วนี่อันนี้พอดีกินเฮ็ดตะไคร้กับพวกเฮ็ดตะไคร้เนาะ
ครับเอาจีก่อน
จีเฮ็ดตะไคร้กับจีเฮ็ดแดงซ้ำกันที่จีบ่อันนี้ป๊าดขากะยาวจีอันนี้หน่อยบกไว้
ไปเราเห็นตะไคร้ต่อเลย
บ่มื่นบ่อยากจีเฮ็ดซะโอ้น่ะ
พี่ตึกแต่พี่เลยได้บ่นี่
ตะไคร้ก็เน่าถิ่มหมดเลยเด้ค่ะ
น้ำมันนี่ได้บ่
เน่าแล้วพี่เอาเลยโอ้โหสามสี่ดอก อืม อุ้ยเอียงมาดังปุ๊บนึงเขาใส่เหยียบจีเห็ด
มาเอาสนิทอันนี้ก่อน
อีพ่ออีแม่ ออกอ้อมพ้นเลยได้สอง
ครับ
แต่ว่าหันสายไปแล้ว ดอกนั้นเอาได้ไหม
ผมไปเก็บอยู่อุ้ยเลื่อน
เลื่อนเลื่อนเลื่อน ไม่ได้แล้ว
เอาละเอาพุ่นเลย
โอ้งามค่ะ พาด โพ้นเดี๋ยว
เต็มตาเลย ไป เปิดมึงดูอันนี้ผู้อยู่มันคืออย่าง
เห็ดได้หรอแต่ก่อน ว่ามันสีบ่มี ที่หลีในใบตองเลย โอ้ย ที่กันออก นั่นสิ ป๊าด งามคักอีสวง
ครับ เป็นหัวยัง
ดอกนะ
มันเป็นหัวนกเว้ย ฮะ
อ๋อมีแต่จุ่มใหญ่ๆ
ว้าเนาะ ดอนคือคักแท้ดอน
มันเป็นแม่เลย อันนี้ไม่ได้ตัดขายากเลย โอ้ดอนนี้มีแต่ หัวใหญ่ๆอยู่เนาะ มันเพิ่งอีกเลยจ้ะไม่เหยียบเด้อหามันไม่ตุ่ม โอ้นั่นนั่น กำลังเกิดหน่อยปุ๊บไว้
สองคิดว่า
อีหลี
นั่น อืม
อืม โอ้ไถขี้ดินออก ดันออกเลยว่ะ เป็นหลุมออกมาเนี่ย อุ้ยหลุดนะ เบาเบาเบาได้เบานี่อะไร มาดูนี่ก่อนสิ คันเห็น
ผู้ยุอยู่เนาะ
ยาพยกแล้วแม่นเราได้สองระวังอยู่
เดี๋ยวไหน
เออ ได้อยู่
เออแมนอีดี ว้าว
บ่บังหัวมันก็สิเปิดหัวมันให้เบิ่งก่อนเด้อ
เห็นดอกเดียว
เปิดหัวมันให้เบิ่งก่อน
เป็นจีเลย
เขาว่ามัน อื
ครับ
อนะ ดูขาเขาทีนี้สวยมากเลย งามมากเลยเนาะ
ครับ ทีแรกเห็นดอกเดียวเปิดไปเป็นสามบาท
เบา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 เผื่อเหมือนเมื่อกี้ เหมือนเมื่อกี้ไหม ย่าน ย่านเหยียบละ
แสดงว่าเขารุ่นไม่ตองผู้ยุเนาะบัดนี้
ระแวง เมียนระแวงเลย
เกือบแม่นเฮายางไก่เนาะ ปลา
โผดโผเป็นส่อนๆกันอยู่จ้าพี่น้องนี่
ครับ
พูดน่ะ นี่ล่ะ
ไปอีกเนี่ย
พูดนี่ นี่ เออเออเออล้มล้ม
นี่คือแม่นสองดอกนี่เนาะ นี่
เอามาพี่ ใส่หมูพี่นี่ไง หมูนั่นมันนั่นแตกแถวออกไกลๆหมู
ไปย่างไปนั่งไง
โอ้ย มันนี่ว่าดังเปาะมัน
เกิดมันกันนะ
แม่นหมดเลยจ้ะคุณขามค้อนด้วยคุณเด้อ คุณ เป็นสั้นเป็นสั้นอยู่
ไปอีกเนี่ยเป็นเครื่องนี้บ่
เป็นเครื่องแบบนี้ปูน เป็นจี
อันนั้น
มา
โอเค
เย็นจ้ะ
อ่า
ไปไปเก็บกันเลยค่ะเริ่มจากพุ่นแล้วก็ทั้งหลังอีกเป็นจี จีก็ไม่อันนี้มันบานเนาะหมู่เดียวเลย
ไป
ไปลงไปเก็บ
เก็บกัน
หอดพุ่นอากลากอยู่ พุ่นแดงจึงคืนอยู่ ทางนี้ก่อน เห็นเพิ่นมันบ่โอ้เลย อากลากอยู่ โอ้รุ่นอันนี้รุ่นเชื้ออย่างดีเลยจ้ะ กวางเลยกันเลยจ้ะ กระต่ายอยู่ อันนี้หนุ่มๆ หนุ่มๆน่ารัก อืม กลดินออกเลยวะ
พูดเลยเนาะ
เอานี่ก็มา สีมัน โอ้ยงามเลยสม ปกไว้ ปกอยู่เด้อ เก็บแล้วให้กระปกเนาะ
ครับ
มีดอกนึงข้างหลัง
เพื่อให้มันออกต่อไป
ระวังเหยียบเด้อ
เอา เปิดอันนี้เอาเนี่ยเอาเนี่ย
เอาเลย
มันเห็นดอกไกลๆนั่นไง
อืม
คนน่ะเขาก็ยังเห็นคือกัน ต้นน่ะ
งามบ่
อ่า
เป็นตะเบิงเด้เนาะ
ครับ
แต่งก็ได้ บ่แต่งพี่น้องก็สิเบิ่งบ่งามคือเฮานี่ล่ะ ไง
ดังพอดพอดเนาะตัดขามัน
โอ้ยกลางค้อนนี่จ้ะเอานี่ก่อน กลางค้อน ว่าขอยกวางเลยกัน เดี๋ยวจังใช้ตาเพราะว่า มัน มีขี้ดินพร้อม คนดอกนึง ราคามคอนไปด้วย ที่อยู่หม้องใด
อยู่ละอยู่ละ
อืม
ยังอีกเด้ยังอีกเด้บ่เบิดเด้
มันหมดบ่
เนาะ นี่ใต้ขอนนี่เอาให้ค่อยแน่นี่
ไหน
ดอกเดียวโคโลอยู่ในใต้ขอนนี่
จุ่ม
ครับ
ขาแน่นแน่น จังใดบัดนี้ พักเบรกก่อน คือตาข่อยเข้ามาอยู่ไกลเถอะสวง ป๊าดตรงนี้พี่น้องฮอดเสียรถ
เห็ดออกหลายบ่
หมู่เดียวแหมเฮา
ครับ คือกระตามานำบ่ได้เลย
นี่เอาของนี่กัน
เต็มกำมือเนาะ
ไปอีกหลายสอง น่ารัก
เอ้ยอันนี้สองดอกเฮี้ยงกัน เฮี้ยงกันเฮี้ยงกัน
งามครับ เนาะ
ครับ คุณ ขา ขาวสะอาดแท้
สะอาดสะอาดค่ะคุณเจ้าหันมา ทั้งหมดละ ดู
มาเอาขึ้นก้อนสัน โอ้ยเนี่ยหมูนี่เนาะดอนนี่ จนเก็บไปบ่เป็นเลยครับหมุนหน้าหมุนหลัง
หมูใหญ่
เอา
กำลังหอมหมูใหญ่แล้วก็ดอกใหญ่พร้อม
แม่นแม่นแม่น
เออนี่
อยากพอจังสี่ละหมูใหญ่
เสร็จละ
ม้วน นี่
มา
เอา
โอ้ยดอกนึง นะ อืม สองพี่อยู่ห่างข่อยน้ำเด้อ
พึ่งพึ่งพึ่ง
หอบใส่กระตาเลยว่ะ อุ๊ยนี่หอบใส่เสือเลย
หมดหรือยังครับ
จักเดียว
ดูดีๆครับ
หมดละมั้ยไป ไปใส่ตาบ่นี่
ไปเทิงกันดิ
โอ้
เบิ่งกันนะป้า
โอ้ คุณพ่อพ่อก็เห็นหัวแดงๆ
ไปขึ้นไปอีกสัน ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก ฮึบ
ดอกปาดคุณคุณสองเอาสองดอกนั่นก่อนจะมาเอาพี่ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ มดกัด อืม
ไปไปใส่กระตาเจ้าคงดูบาดนี่
ตัวละจีไหม
ป้า ใส่ <laughs>
ตัวละจีไหม
เจ้าก็เห็ดพอปานผลไม้ป่าเนาะเป็นแซ่บแท้
เป็นตาฮะ
ไป
เก็บขึ้นมาใส่น้ำ
ครับ
ขึ้นบาน
ดอกดอกดอกนั้นบ่เอาบ่
เอา
ดอกบานดอกนั้นเด้เจ้าลืมบ่เนาะ
ว่าได้เฮ็ดเสื้อน้ำ
ป้า เบิ่งเพิ่นกองไว้พุ่นนะ ตาอีกกองไว้อีกพุ่นนะ นี่ดอกนึง เบิ่งเพิ่นกองไว้พุ่น เอา ตาหน่อยเจ้าล้นแท้ๆมือนี่
เอากระตาใหญ่มาน้ำอยู่ด้วยล่ะ
มาอยู่เนาะสบายเลยสันเฮา
อู้จีซุ้มหนึ่ง
ครับ
ยับ ละ
กระตานจังได๋นี่เสื้อบ่นะ
เสื้อก็ได้
ป้า
กินก็ได้พัดแห้งแสบเอาไปชุบแป้งทอดแห้งแสบด้วยจ้ะพี่น้อง
ดอก นี่เด้ ครับ
หอม ตำป่นก็ได้แสบขึ้นยังนี่เนี่ย <laughs> ผลงานหมูเดียวของเขานี่เนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
ตั้งแต่อันยูโฟนนั่นมานะพี่น้อง นี่หมูเดียว จะจุ่มงามๆ
ผลงาน ผลงานหมู่เดียวเพิ่นว่า เต็มตาเอาโลด
เต็มตาเลยจ้ะมันดอกใหญ่
ครับคุณนะ
หัวรัวอยู่เนาะ
ครับ
อ่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมเด้อค่ะพี่น้อง กดติดตามให้วรรณภาน้ำจ้าขอบพระคุณทุกคนที่เขามาคอมเมนต์วรรณภาด้วยจ้าเห็นทุกคอมเมนต์ค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ปีนขึ้นไปอีกสามสิบโล
ไป ปีนก็ปีนแล้วคันมีเห็ดจังซี่เนาะ
ไปที่ข้างกลางมันมีมันจะมีอยู่ตีนดอยเนาะ
พุ่นแล้วป้าครับ